สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอเข้าเมืองนะครับเย้ วันนี้นะครับผมเรากลับมาทำการ React นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะแต่การ React ครั้งนี้นะครับผมจะเป็นการ React ของ พี่มิวสุภสิทธิ์เราจะมา React พี่มิวสุภสิทธิ์กันนะครับกับรายการ Mew Journey นะครับผม EP ที่เราจะมาทำการ React เนี่ยก็คือ EP 1 นะครับผมซึ่งก็ออกอากาศนานพอสมควรแล้วแต่ ตังเมเพิ่งได้มีโอกาสมาทำการ React ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังกันเลย จ้ะนะจ๊ะ
จะมาอัดทั้งหมด 4 รายการ
อ๋อเป็นรายการที่จะมาตามติดชีวิตพี่มิวนะครับผมอัดรายการเอ่ยบลาบลาบลา ท่าน CEO ของเรานั่นเองนะจ๊ะ Mew Journey
อุ้ย
โอ้ย
นี่เราจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนนี้เลยครับทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมิวจะพาทุกคนไปดูว่า 1 วันของมิวไปทำอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมมา subscribe channel นี้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับทุกคนภารกิจของมิวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ถ้าเหงื่อออกเยอะเนี่ยมันอาจจะหน้าเยิ้มได้ก็ต้องใช้ตัว product ที่เป็นแบบเนื้อบางเบา แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นกับ
มีโฆษณาตั้งแต่ EP
ตัวแรกเลยนะครับ
1เลยจ้ะ
ชื่อว่า The Face Shop Yehwadam Artemisia Soothing Moisturizing Toner ครับผม แล้วก็จะเอาอันนี้นะครับ บีบใส่สำลี เช็ดหน้า โทนเนอร์ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมากๆ เราจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้น เวลาแต่งหน้าเนี่ยก็จะสามารถแต่งได้ติดทนนานมากยิ่งขึ้นด้วย ตัวที่2นะครับเป็นเยวดาม Artemisia Soothing Moisturizing Emulsion ครับเป็นสูตรเดียวกันแต่ว่าเป็น Emulsion ครับผมก็จะช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าของผิวได้ดีมากๆ
เยฮวาดาม น่าจะเข้าแหละ CEO มา
แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวผ่อนคลายด้วยครับ
รีวิวด้วยตัวเองเลย
ตัวนี้ก็เป็นสูตรเดิมอย่างที่บอกไปก็คือช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เวลาใช้แล้วก็ผิวจะเย็นสบายมากเลย แล้วก็หอมมากๆเลยตัวนี้ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามิวเนี่ยจะไปทำภารกิจแบบเยอะมากๆในวันนี้ครับผม เป็นครีมกันแดดชื่อว่า Natural Sun Eco Super Perfect Sun Cream SPF 50+ PA +++ ครับเป็นตัวนี้เลยนี่สรรพคุณนะครับคือซึมเข้าผิวไวมากๆ
ของอะไรอ่ะ
ป้องกันรังสี UV จากแสงแดด
ซื้อหนึ่งใครมีแล้วบ้างคอมเมนต์บอกตรงนี้หน่อยใครมีแล้วบ้าง
ป้องกันผิวจากมลภาวะแล้วก็ PM 2.5ด้วยครับผม
ซื้อหนึ่ง
แล้วก็ที่สำคัญครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยต่างๆครับผมก็คือทำให้หน้าเด็กๆนะครับ <laughs> วิธีการทาของตัวนี้นะครับก็คือเราจะบีบไปที่นิ้ว2ข้อนิ้วครับนี่ แบบนี้ครับผม แล้วก็ทาเข้าสู่
โอ้ยสองข้อนิ้วเหรอ โอ้นิ้วใหญ่ด้วยเนาะ
ยึบ ยึบ
ดูนิ้วดิ
ยึบสูดไปเลย
ใหญ่ไหม
ลองจื้อปาดไปเลยเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าครับผม
<laughs> ความผู้ชาย
ด้วยความที่มันเป็นหลอดที่
ก็จะมีความเกลียแบบ
พกพาได้สะดวกมากๆนะก็สามารถแบบไปเติมระหว่างวันได้ด้วยครับต่อไปแล้วก็ไปเสริมหล่อกันเลยครับ วันนี้มิวก็พร้อมจะทำภารกิจแล้วนะครับทุกคนจะสนุกขนาดไหนเนี่ยตามไปดูกันเลยครับ
หล่อเนาะ โอ้จีเมม
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนตอนนี้มิวอยู่ที่หน้าตึกแกรมมี่แล้วครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัดทั้งหมด4รายการเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อ๋อให้คุณแม่ แม่เจมารับใช่ไหมเมื่อกี้ เอทามมีเดีย
จะไปที่รายการแชร์ครับทุกคน ไปขึ้นบันได
ตื่นเช้า
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปสัมภาษณ์กับแชร์นะครับ
ใช่มีความตื่นเช้าหนึ่งเนาะ
ตอนนี้ก็เสร็จจากรายการแชร์แล้วนะครับผม พี่บุโกะพี่แนนน่ารักมากเลยครับเดี๋ยวมิวจะไปรายการต่อไปแต่ตอนนี้ก็มือแห้งมากครับ นี่ มิวใช้นี่ตัวนี้ครับผม
รีวิวเก่ง
Perfumable Hand Cream ของ The Face Shop ครับผมหอมมากเลยตัวนี้ มาครับทุกคน รายการต่อไปคือรายการอะไรก็ไม่รู้ครับผมงงไปหมดแล้ว เอาไปวันบันเทิงก่อนแต่นั่นคือเป็นชุด
วันบันเทิง
นั่นคือเป็นชุดของ
รายการถัดไป
อันนี้คือรายการ
อันนั้นแซบโชว์
อ๋อนั่นคุยแซ่บอ๋อนี่เป็นวันบันเทิง
แล้วก็มีอีกรายการหนึ่ง
อ๋อนี่
แล้วก็มีรายการหนึ่ง
ก็เลยใส่
แล้วก็มี GMM ค่ะ รายการสุดท้ายนะคะกล้องจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ชุดนี้ค่ะรายการสุดท้าย บอกว่าเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
จะไปวันบันเทิงต่อครับ
ทาแฮนคิมหนึ่ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ใช่ครับผมมิวสุภสิทธิ์ครับผมมาปล่อยซิงเกิลแรกครับผมชื่อว่า Season of You หรือว่าทุกฤดูครับ
อ๋อตอนพี่มิวมาปล่อยซีซั่นแรก
ใกล้ถ่ายใกล้เสร็จหรือยังพี่มิว ประมาณครึ่งหนึ่งครับผมตอนนี้เรากำลังรอถ่ายดาราแลนด์ครับ ของ GMM 25 ครับผม เราติดตามนะครับ ตอนนี้ 11 โมงแล้วครับผมเริ่มหิวข้าวหน่อยๆแล้วครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทานข้าวที่ภัตตาคารที่หรูมากครับมีอาหารที่แบบ ปังมากๆจริงๆต้องรอติดตามนะครับ
โอ้โห โฆษณาจะเข้าทุกอนูไม่ได้นะ รวยไปแล้ว CEO
แล้วก็
คือใส่เสื้อทับ3ชั้นแล้วนะ3รายการอะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
จบรายการอะไร
ตอนนี้ก็จบรายการดาราแลนด์นะครับผมก็ถึงเวลาพักกินข้าวของผมแล้วครับ อันนี้คือเราต้องทาครีมกันแดดด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะออกไปทานอาหารที่ภัตตาคารข้างๆตรงนี้เราจะเดินไปเพราะฉะนั้นต้องทากันแดดก่อน
ตกลงคือเป็นภัตตาคารที่เป็น outdoor
ภัตตาคารหรูมากอยู่ข้างๆตึกแกรมมี่
อันนี้เป็น Natural Sun Eco ครับผม Super Perfect Sun Cream SPF 50 บวก PA 3 บวกครับผมเขาย้ำว่าภัตตาคารแต่ว่าให้ผมทาครีมกันแดด ผมเริ่มระแวงนิดหนึ่งตอนนี้ทุกคนดูหน้าไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ พร้อมแล้วครับผม ไปทานข้าวกันดีกว่าหิวมากเลยครับ รถมาแล้วครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับ
พี่มิวไปไหน ไม่ได้ขึ้นรถครับลงมา
ลงมา
เดินเดิน
เดิน
<laughs> นี่จะแกงอะไรผมปะเนี่ย เอา แล้วให้รถมาทำไมอ่ะ
เดินเดี๋ยวเราจะเดินไป
เอามาเก็บของ
เอาเก็บของ
แต่เราอะเดินไป
เอา อ๋อคือร้านอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
อืม
ครับ หน้าแตก <laughs> เราต้องเดินไปทางไหนครับ
ไปข้างหลังครับ
ไปข้างหลัง เริ่มแบบรู้สึกแบบใจแป้วๆแล้วครับ ล่าสุดก่อนไปครับมีหมวกด้วยครับ
รู้เลยว่าเดินแบบหนาวหนาวเย็นเย็นๆแอร์เย็นเย็น
นี่คือ outdoor แบบ outdoor ขนาดนั้น ต้องทากันแดดแล้วก็มีหมวกให้ผมด้วย เราจะไป
เดี๋ยวบอกพี่อุ้ยเพิ่งไปเอาแมสแมสแมส
ทานข้าวที่ไหนก็ไม่รู้ครับทุกคน ลึกล้ำมากเลยทุกคน ท้องร้องแล้วอ่ะ
ลุ้น คิดเข้าที่ไหนเนี่ย
เดินไปภัตตาคาร
น่าจะไม่ใช่
ทางเดินเขาบอกว่า
โฆษณาเข้าน่าจะไม่ใช่สปอนเซอร์เข้า
ทางเดินไปภัตตาคารสุดหรูใจกลางอโศกครับผม เราก็เดินตามเขาไปก่อนตอนนี้ ทำไมเราเดินเข้าไปในมสวล่ะครับ นี่คือเรามากินร้านในมสวเหรอ
ภัตตาคารอยู่ในมสว
ภัตตาคารอยู่ในมสวเหรอในมสวมีภัตตาคารด้วยเหรอ
มีเป็นภัตตาคารลับที่ซ่อนอยู่
มีความรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เกินคาดแน่นอน น่าจะไม่เหมือนที่คิดไว้ พีด้ารีสอร์ท เขาพูดว่าพี่ดาเขาไม่ได้เป็นพีดา เราได้ยินแล้วว่าเขาว่าพี่ดา น่าจะเป็นร้านของคนที่ชื่อดา เราเดินมาไกลเกินไปแล้ว ไม่ถึงภัตตาคารสักทีเลย อันนี้เหรอเราถึงแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือแบบร้านเหรอครับ
ใช่ครับ เรามี challenge ให้น้องมิวครับ
อะไรเนี่ย
มีเงินเท่านี้ครับ สั่งอาหารครับ
เอาเสื้อผมไปขายได้ไหม
ไม่ได้
นี่เขาพี่ก็บอกว่าเป็นร้านที่แบบอร่อยมากในมสวครับผมเขาหลอกผมว่าพีด้ารีสอร์ทแต่ความจริงคือร้านของพี่ดาชื่อพี่ดา
บาลองเลยอ่ะ
เรามี100อ่ะเราจะใส่ท็อปปิ้งอะไรได้บ้างอ่ะไปดูไหม
โอ้ยอยากกินนะ
ก็คือภัตตาคารผมโดนแกง ไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่ เราใส่ท็อปปิ้งทุกอย่างไปทั้งหมด 40 บาทเองครับ งั้นผมขอเพิ่มไส้กรอกเพิ่มไปด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มเส้นด้วยครับเรามี100อ่ะ พอด้วยนะทุกคน ซื้อได้เยอะเลย
น่ากินนะ
นี่ข้าวเที่ยงของผม ในราคา 90 บาทครับ เหลือ 10 บาทด้วย
หมดแล้ว100เหลือ10 บาท
เหลือ 10 บาทด้วย เราจะรอตอนเที่ยงครับ เพราะว่าผมทานพวกเนื้อสัตว์ได้ตอนเที่ยง เราจะไปโต๊ะสุ่มดวง
อ้าวทำไมพี่
ครับ
มิวทานเนื้อสัตว์ได้ตอนเที่ยงอ่ะ
ที่เราได้จองไว้เรียบร้อยแล้ว
ทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกตรงเมนหน่อยนะอยากรู้อยากรู้
นี่เลยครับผม ถึงเวลาทานข้าวของผมแล้วครับทุกคน มา เริ่มกันเลย ว่าไข่ลวก
2 นาทีไง
ยังไม่ถึงเวลาอีก2
น่ากิน
นาที เราก็จะนั่งดูมาม่าอืดไป2 นาที
แล้วระหว่างรอไปชั่งน้ำหนักรอไหมคะ มี10 บาท มีเหรียญ10 บาทตั้งเหลือ10 บาท
คือเราจะไปชั่งน้ำหนักรอจริงๆ
ไปชั่งน้ำหนักรอ
บาทเดียว
โอ้ย ก็72แล้ว
ไม่หนัก
<laughs> ถ้ารวมทั้งหมดทั้งตัว 72 แต่ว่าถ้าถอดแล้วไม่รู้เหลือเท่าไหร่
โอ้ยหิวอ่ะพี่มิว น่ากินจังนะ โอ้ยน่ากินอ่ะ
นี่ขายยังไงครับ ไม่พอ
10 บาทได้ไหม
10 บาทได้ไหมครับ เอา10 บาทครับผม
ได้10 บาทได้
ได้ครับ แต่งหน้าครับ เดี๋ยวไปเดินตลาดมาครับก็เลย ต้อง แต่งหน้าใหม่เพราะว่ามันเยิ้มๆก็รอเข้ารายการคุยแซ่บ
พี่มิวแต่งตัวอย่างนี้หรอ
ก็เสร็จจากรายการคุยแซบโชว์แล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปงานสุดท้ายกันของวันนี้ครับ เราจะไป ที่สตูดิโอที่เราจะใช้ไลฟ์กันครับผม ก็รอติดตามกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมมิวก็ถึงที่ที่ใช้ในการไลฟ์ตอนเย็นแล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับผม
ไลฟ์อะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไป standby จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากับหน้าผมกันนะครับผม เจอกันในไลฟ์นะครับ ตอนนี้พอแล้วครับทุกคน
อุ๊ย หล่อเลย ผมลงก็หล่อมากเลยอ่ะ อ๋อเลเซอร์
ก็เสร็จงานสำหรับเย็นวันนี้แล้วครับผมไม่ใช่เย็นแล้วครับตอนนี้ค่ำๆแล้วครับผมเดี๋ยวจะได้กลับบ้านไปนอนแล้วครับผมทุกคน เกี่ยวของกันนะครับ ตอนนี้คือก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ไปทำภารกิจมาทั้งวันเลยก็ใกล้ถึงเวลาที่มิวชอบที่สุดก็คือเวลานอนครับ
โอ้ยหน้าสดมากพี่มิว ชอบเสื้อ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย
เสื้อแบ๊วมากเลย
มิวจะต้องมาบำรุงผิวกันก่อน ก็จะเป็น night routine ของมิวครับผม ก็ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับมิวก็ต้องดูแลผิวหน้าให้ดี ก่อนหน้านี้เนี่ยมิวเคยบอกไปว่ามีเซรั่มตัวหนึ่งที่มิวชอบมากๆ แต่
เยฮวางดำ
จากสภาพผิวของมิวตอนนี้เนี่ยที่เป็นผิวแห้งก็เลยต้องปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ แต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาผิวของมิวคือผิวแห้งตึงขาดน้ำครับผมแล้วก็ขาดความชุ่มชื้น ก็เลยต้องเน้นการเติมน้ำให้กับผิวหน่อยครับ เป็นนี่เลยครับผม เป็นเยวดำจาก The Face Shop Artemisia Soothing Moisturizing Toner ก็สามารถใช้แบบตอนเช้าก็ได้นะที่เป็นสำลีแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมิวจะชอบใช้เป็นน้ำตบครับ
เยวาดำ ราคาเท่าไหร่อยู่เนี่ยว่า
ก็บีบใส่มือ ตัวที่2นะครับผมก็จะเป็น Emulsion เหมือนเดิม ซึ่งจะเป็นเนื้อเจลครับผม ก็จะช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าของผิวทำให้ผิวเนี่ยผ่อนคลายก็เติมน้ำให้กับผิวด้วยครับผม เวลานอนเนี่ยพอใช้ตัวนี้ก็จะโอ้โหเย็นสบายมาก แล้วก็จะชุ่มชื้นด้วยครับ และตัวสุดท้ายขาดไม่ได้เลย เป็นสูตรเดียวกัน แต่เป็นเนื้อครีมครับผม ตัวนี้เป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยครับ
ก็ให้คุณ CEO เขาขายของหน่อยนะ
ก็จะทาไปที่หน้า ตัวนี้เนี่ย จะทำให้ผิวหน้าเนี่ย ชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งคืนเลยครับ เนื้อครีมตัวนี้นะครับผมมีความเข้มข้นแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขนด้วยครับ แนะนำว่าสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยครับ เพราะว่ามิวเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากยังใช้ได้เลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผิวมัน หรือว่าเป็นคนที่ผิวอาการขาดน้ำแบบมิวตอนนี้เนี่ยใช้แล้วดีมากเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีส่วนผสมของโสมเกาหลีด้วย ก็ลดอาการเจ็บริ้วรอยนะทุกคนทำให้ทุกคนเนี่ยหน้าเด็ก ทีนี้ก็เสร็จ routine ของมิวแล้วครับ ถึงเวลานอนของมิวแล้ว คลิปหน้าเนี่ยมิวจะไปทำอะไรต่อต้องรอติดตามกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ฝันดีนะครับทุกคน เจอกันใหม่นะครับ
โอ้ยรับ โอ้ยหล่ออ่ะ
ทำงานจ้า ครับ
หล่อ หล่อจังเลย
เขาไม่มี
ไหนว่าเปลี่ยนเสื้อผ้านะผม
ถ่ายเก็บไว้ไง
ใช่ถ่ายจนกว่าจะลง
ถ่ายไปเรื่อยๆหนูจะลงเตียง
ลงแล้วโอเคไป
อ๋อก็คือถ่ายแบ็กเมย์ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Mewjourney EP ที่ 1 นะครับผมเป็นไงบ้างครับ ก็
ก็หอมมากๆ
เขาเรียกว่าอะไรเราได้มาเห็นรูทีนของพี่มิววันหนึ่งนะครับว่าตื่นเช้ามาพี่มิวทาครีมอะไรบ้างแล้วก็นอนพี่มิวทาครีมอะไรบ้างนะจ๊ะแต่เราก็ได้เห็นว่าการเป็นคนดังเนี่ยเขาต้องออกงานนั่นนี่นี่นั่นเขาต้องเดินทางยังไงแล้วเขา ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรมีการเจอพบปะผู้คนหรือว่าต้องไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็เราก็เห็นว่าพี่มิวอยู่ตึก GMM เกือบทั้งวันเนาะแล้วก็ทำการออกไปสตูดิโอไลฟ์สดต่อไลฟ์ ต่อนะจ๊ะโอเคครับผมเดี๋ยว ถ้าผลตอบรับออกมาดียังไงเดี๋ยวต้องมีทำ EP 2 ดู Mewjourney EP 2 ออกมาให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับผมก่อนไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตองมีหน่อยนะครับผมเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมและก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคครับผม โอเคครับผมตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย